ดีครับอยู่กับช่องพากินพาทำ Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำนี่แจ่วมะเขือครับทุกคนเรามาเก็บมะเขือก่อนนะ แดดร้อนมากนะครับทุกคน พอเราได้มะเขือแล้วนะครับ เราก็จะไปเก็บใบสะระแหน่นะครับทุกคน สัก 3-4 ก้านพอนะครับทุกคน แล้วเราก็นำมาไปเก็บใบ นี่ครับ มันร้อนมากครับทุกคน โคตรร้อนเลยครับ นี่ครับ พอเราได้แล้วนะครับ เราก็จะไปเก็บถั่วฝักยาวนะครับทุกคนไปกัน โอเคครับทุกคนเราก็จะมาเก็บ ถั่วนะฮะ เราก็จะ ต้องหาก่อนนะครับทุกคน หาก่อนครับ ลุมสลุม แล้วก็ เราก็จะไปเก็บ ต้นหอมครับแล้วก็ต้นชูรสครับไม่รู้บ้าน เก็บแล้วนะครับ ใบชูรส นี่นะครับทุกคนบ้านทุกคนเรียกอะไรครับ สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับ ต้น ชูรส เด็ดไปสักกำหนึ่งครับทุกคน เอาไปกินกับแจ่วครับทุกคน เด็ดไป เดี๋ยวไปดูตอนทำกันเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเราก็ต้มมะเขือเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาโขลกนี่ครับเราใช้ปลาทูนะครับเราทำแจ่วมะเขือนะครับ เราต้องโขลกอันนี้ให้ละเอียดเราก็จะมาใส่มะเขือนะครับทุกคน เอาตรงนี้ออกด้วยนะ ใส่เข้าไป แล้วก็จะมาทอดนี่ด้วยครับกุนเชียงกับไส้กรอกนะครับทุกคน ใส่เข้าไปครับ แกะออกจาก พอเราใส่เสร็จแล้ว เราก็จะมา นี่ครับทุกคนมาดู บี้ครับ เราจะเอาไม่ให้แหลกมากนะครับ เราก็จะมาใส่น้ำปลาร้านะครับ ส่วนหนึ่งครับทุกคน ใส่เข้าไปครับ เราจะเอาช้อนนี้มาคนด้วยนะ ใส่พริกป่นเข้าไปครับ ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆครับ เยอะๆอย่างนี้เลยครับ ผงชูรสครับทุกคน นี่ เดี๋ยวไปดูตอนเสร็จกันเลยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูแจ่วมะเขือเรา โอ้ไม่ ดูครับ แล้วก็ผมไปทอดอันนี้มาแล้วนะครับ นี่กุนเชียงชิ้นโตๆอย่างนี้เลยครับ นี่ไส้อั่วด้วยครับ เรามีผักด้วยครับ ทุกคนผักชูรสผักอะไรไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นผักชูรสนะครับ แล้วเรามีข้าวเหนียวนะครับ ทุกคนนี่ร้อนๆอย่างนี้เลยครับ มาครับทุกคนมากินด้วยกันครับ ตัวนี้เลยครับปิดไว้เลย ทุกคน แซ่บคักครับทุกคนมาครับ ดูครับ ดูครับ ดูผักครับ อ้าว ระวังครับ ดูครับทุกคน มาต่อครับทุกคน บรรยากาศก็ร้อนมากครับเหงื่อออกเลยครับ ข้างหลังก็ต้นไม้ครับต้นไม้ด่างครับ ที่เขาฮิตกันนะครับทุกคน ดูครับทุกคน กุนเชียงครับ แล้วก็จะมีเสียงรถหน่อยนะครับ กินหน้าบ้านครับทุกคน ขออภัยด้วยนะครับ ใครมีคลิปอะไรแนะนำ อยากให้ทำอะไรบอกได้นะครับ คอมเมนต์ได้ ดูครับ แซ่บมากครับทุกคน ดูครับ ดูถั่วครับ ดูครับทุกคน นี่ ดูครับ จิ้มอย่างนี้เลยครับ ทำไมอากาศมันร้อนมากครับทุกคน ดูดิครับ แดดอย่างจ้าเลยครับ ขอกินน้ำมาครับ โอเคครับทุกคน คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ